คนนี้หรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมะม่วง ไม่เจอกันนานแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ
วันนี้นะครับ รายการมะม่วงเปรี้ยวนะครับ
ค่ะ
จะมาทำตามคำเรียกร้องของหลายๆคนนะ ก็คือจะพาไปที่ที่ไหนนะครับ
석천 가든
ช็อกช่อนการ์เดน
ค่ะ
ผมจะรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ตากล้องให้กับมะม่วงเองนะครับ ในรายการมะม่วงเปรี้ยว
เดี๋ยว
ช็อกช่อนการ์เดนคืออะไรครับ
ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะร้านอาหาร
อ๋อคือร้านอาหาร
ร้านอาหาร
อยู่ที่ไหนนะครับ
당진นะคะ 당진รู้จักไหมคืออยู่ที่당진 석천 가든ร้านอาหารอยู่ที่당진 충남นะคะ충남ก็อินชอนอยู่นี่โซลอยู่นี่ใช่ไหมคะตรงนู้นข้างหลังนะคะตรงนี้นะคะ당진
ทางจิน คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่สะใภ้ไทยนะครับ จะไปชิมอาหารของสะใภ้เกาหลีนะครับ นั่นก็คือคุณซอสะใภ้เกาหลี
ซอไพ่คืออะไรอ่ะ
สะใภ้คือภรรยาของบ้านผู้ชาย
อ๋อ
อืมเรียกว่าสะใภ้
แล้วคุณก็เรียกว่าสะใภ้ใช่ไหมคะไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นลูกเขย ผู้ชายเป็นลูกเขย ผู้หญิงเป็นสะใภ้ก็จะไปชิมอาหารที่ร้านคุณซอสะใภ้เกาหลีนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทำตามคำเรียกร้องของทุกคนที่ส่ง request กันเข้ามานะครับ
ก่อนไปอ่ะบางมองหาที่อินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะใครอะไรบอกว่าตุ้ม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 ไก่ตุ้มไก่เขาแนะนำ
โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสะใภ้ไทยไปเจอกับสะใภ้เกาหลีในคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับ Let's go
ก็
ขับรถมาที่นี่ใช้เวลานานแค่ไหนนะฮะ
ประมาณรถติดนิ่งนะก็เลยหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีค่ะ
อืมคุณแน่ใจไหมครับว่าคือที่นี่
ไม่
ไม่แน่ใจ
อ๋อน่าจะใช่นะไอเห็นรูปอ่ะ
อืม พามะม่วงมาดูบรรยากาศธรรมชาติบ้างนะครับ เพราะปกติอยู่แต่ในเมืองนะ ไม่เคยได้ออกมาต่างจังหวัดเท่าไหร่ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของทางร้านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแบบเรียวๆเลยนะครับ คือก็ไม่ได้นัดกันมาก่อน
ใช่แค่มา
มาแค่มาอยาก
อันนี้คือ real life นะคะ
อยากจะมาชิมอาหารที่นี่นะฮะ
ค่ะแต่ว่าไอ้ฟังได้ยินว่า
อืม แล้วอยากจะมาดูบรรยากาศด้วย
คนเนี้ยคนนี้คือเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะดังด้วยแต่อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
อืม อืม เข้าไปดูกันดีกว่านะครับ
คนนี้หรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคนนี้ใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะโอ้สวยจังเลย
สวัสดีครับ
안녕하세요
อ่า <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือแบบไม่ได้มาแบบเตรียมอะไรกันเลยนะครับ
ใช่แค่มาแค่มานะคะ
อืมอยากจะมาเที่ยวชมเยี่ยมชมที่ร้านนะครับ
ใช่ ใช่ อ๋อใช่ คือเรียกว่าอะไรคะภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกว่า
ไม่อยาก
แม่
แม่ย่าเรียกว่าแม่ย่า
แม่ แม่ย่าอ๋อได้ยินว่าที่ที่นี่อร่อยด้วย
ค่ะ
네 맛있게 드세요
เอ๊ะ
อ๋อที่นี่อะไรดังที่สุด
แพ็กสุ
백수 อ๋อ 백수 คือปกติคนเกาหลีชอบเวลาเอ่อร้อน
ค่ะ
อืม
อ่ะว่าเวลาร้อนอ่ะกินยิ่งร้อนกินยิ่งร้อนอ่ะ
อย่างนั้นกินโซจูก็ได้ครับ
ทำไมทำไมอ่ะฉันขับรถมาไม่ต้อง
พูดเล่น
맛있게 드세 요
นี่ก็เคยเห็นแต่ในคลิปนะครับ วันนี้ได้มาเยือนที่จริงแล้วนะครับ
ค่ะโอ้ยภรรยาสวยมากๆเลย
อืม
อ๋อ
ค่ะคุณอ้วนก็หล่อมากๆค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอันนี้นี่คือบริเวณนี้นี่เป็นของที่นี่หมดเลยป่ะครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะของแม่ย่า
แค่รู้ว่าเขาดังใช่ไหมคะ
อืม
เป็นยูทูบเบอร์ด้วยเอ่อคนไทยชอบเขา
อืม อืม
คือทำให้ดังยังไงคะมะม่วงก็อยากดังไง ว่าตอนนี้เปิด
ทำสวนผัก
<laughs> อ่าโอเค
รายการมะม่วงเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะแต่ว่าไม่ค่อยดังอ่ะดังยังไงเออสอนหน่อยค่ะ
อ่า ไม่ค่อยดังเลยทำยังไงดี
ทำสวนนะคะทำสวน
ไปทำสวน <laughs> ต้องไป
ทำสวนคือ
ทำสวนผัก
ต้องไปตากแดดปลูกต้นไม้ทำได้ไหมครับ
ปลูกผักแฮชแท็กชิโมย
อืม
อ๋อเกาหลีได้แต่ว่าเมืองไทยไม่ได้เลยร้อนมากเลย
เมืองไทยร้อนค่ะ
จริงเหรอครับ <laughs> จริงเหรอครับได้
โอเคโอเคเชิญนั่งก่อน
มันต่างบ้านต่างเมืองต่างภาษาอาหารการกินทุกอย่างมันต้องแบบเริ่มต้นใหม่หมดเลยก็มีคิดถึงแต่เรื่องด้วยบรรยากาศรอบบ้านเหมือนบ้านที่เมืองไทยเลยค่ะก็เลยมีอะไรให้ทำเยอะแยะแล้วแม่ย่าพ่อปู่ก็น่ารัก
อืมใช่ อ๋อ โอ
พี่ชินด้วย
้
ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเหงา
สามี
เขาเขาเขาดูแลเราดีด้วย
อืม ไม่ไล่ใช่ไหมคะไม่ไล่ใช่ไหมคะ
ปรับ ปรับ ไม่ไล่ค่ะมีแต่เรานี่แหละเวลางอนแบบอยากจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะประชด
โอ้
อืม
ประชดแต่ไม่กลับอ๋อเยโบเยโบ
사 장님 남편분 안녕하세 요
นายท่าน
อันนี้สามีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอ
พี่ชี
เคผมก็เคยเห็นในคลิปผมก็ไม่ชัวร์เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้มาที่นี่เป็นยังไงบ้าง
โอ้เขาก็ใจดีทุกคนเลยอ่ะมัน
อืม
เข้ามาอุ่นๆเลยอ่ะ
อบอุ่น
อบอุ่น
อืม
แล้วก็เหมือนบ้านเลยอ่ะ
เหมือนบ้านอ่า
เออไม่ใช่ว่าร้านอาหาร
ก็คือที่นี่ เหมือนมา
มันรู้จักกันแล้วอ่ะมันครอบครัวกินมากินข้าวแบบนี้รู้สึกแบบนี้นะ
ครับ
ตื่นเต้นมากตอนเนี้ยหิวด้วยนะคะสำคัญคือวันนี้กินเป็กสุกเป็กสุกคือต้มไก่ใช่ไหมคะ
ครับ อืม
อันนี้ก็สุขภาพดีด้วยอืมเป็นเนี่ย
ตรงนี้นะครับก็เป็นพันชันนะครับ พันชัน
อืม
นี่นะครับ
반찬 เยอะแยะเลย
อืม
반찬ภาษาไทยอะไรคะ
เครื่องเคียงเหรอ
เครื่องเคียง
ครับ
อืม맛있다
อืม นี่เขาปลูกเองทำเองเลยนะ
อืมจริงเหรอ
รู้ไหม
우와
ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ ผมคิดเอาเองครับ รอบๆเนี่ยเขาปลูกพืชผักอะไรของเขาที่ของเขาเลยนะ
아 ใช่อืม
กินพันชันจนจะอิ่มแล้วนะครับเขาบอกพันชันอร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม มาแล้วครับ
ยา
โอ้ใหญ่มาก
대박이고
ใหญ่มาก นี่มันไก่งวงหรือเปล่าครับเนี่ยไก่ตัวใหญ่มาก
อืม ใช่ใช่ใช่ข้างในมีสุขภาพดีๆนะเนาะน่าจะมีอินซัมด้วยดูดิมี
อิ่มซำ
เนี่ย
โสม มีโสมนะครับ
แล้วก็อันนี้เห็ด
แหด
นี่เยอะๆนะว้า
อันนี้เป็นเมนูดังของทางร้านนี้เลยนะครับ
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
กินน่องก่อนเลยนี่
น่องคืออะไรอ่ะ
กินง่ายๆโอ้ยใหญ่ขาใหญ่มาก
โอ้ขาใหญ่มากเลยอ่ะดูดินี่น่าใหญ่มากเลยอ่ะ
ถามว่าใช้ไก่ที่บ้านนะฮะ
ว้าอ่ะ이거 찜이에요? 아, 이거 저거 양념이구나.
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
ผมไม่ร้อนเหรอฮะ
เขาบอกว่าไม่ไม่ร้อน
อ๋อมีถุงมืออยู่ มีถุงมืออยู่
ว้าวน่ากินมากเลยอ่ะอ้าวจิ้มนะคะจิ้มดูอร่อยมากเลยนะดูดินะจิ้มแบบนี้นี่อืมอืม
ระหว่างกินอยู่ประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับ ก็ยังคงเหลือเยอะอยู่นะครับ ผมว่านะ กินได้ประมาณห้าคนครับ ไม่ใช่สองคนครับ
กลับบ้านให้หนวดด้วย
เอากลับบ้านด้วยเหรอครับ
ใช่อันนี้กินให้ผมไม่ได้เยอะ
ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเอากลับบ้านไปให้โรฮากินนะครับโหอร่อยมากนะครับ มันเยอะมากครับ กินไม่หมดครับ ตอนนี้ก็กำลังแพ็คกลับบ้านให้อยู่นะครับ อิ่มแล้ว
이렇 게 먹고 또 밥.
ปกติต้องทำเป็นโจ๊กก่อน
ใช่ใช่어머님도 태국어 하세요? 못해요?
อื
네.
ม ถามพูดถามว่าพูดไทยได้หรือเปล่า
인사만 해요.
บอกไม่ได้นะครับ
โห
อืม
ได้เรียนภาษาเกาหลีด้วย
หลายๆคนเขาบอกว่าให้ผมอ่ะพูดภาษาเกาหลี ให้ฝึกพูด
อืม
อ่ะ วันนี้จะมาเคลียร์ประเด็นนี้ให้ฟังนะครับ เขาอยากให้ผมเรียนภาษาเกาหลีคุณว่าไงครับ
เขาโง่ไม่ได้ค่ะโง่ไม่ได้ค่ะ
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้มี Wi-Fi ค่ะอันนี้คือภาษาเกาหลี Wi-Fi 있어요 อันนี้คือหลายปีแล้วก็ยังไม่ชัดเลยอ่ะพูดไม่ได้ค่ะว่า
ก็คือ คำว่า Wi-Fi สวยคือเป็นมี Wi-Fi หรือเปล่า หลายปีแล้วก็ยังพูดไม่ชัด
ใช่
ก็เลยคิดว่าผมไม่ควรพูดภาษาเกาหลี
ใช่
เหรอครับ เอาเหตุผลจริงๆดีกว่าครับ ไม่ใช่เหตุผลนี้หรอก
ไม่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 มี
พูดมาเลยครับ
โอ้ค่ะผู้หญิงถ้าอยากหาผู้หญิงอ่ะภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้อะไรก็ได้
คุณน่ะเคยพูดกลัวผมอ่ะเอาภาษาเกาหลีไปพูดกับผู้หญิง
ปล่อยเขา
อืม ปล่อยเขา
อ๋อ ปล่อยเขา
누룽지가 들어서 한참
네
นี่นะครับ
끓여서 네. 한참 끓, 끓여봐.
ปกติแล้วคือกินไก่เสร็จแล้วเนี่ย ต้องมากินโจ๊กต่อใช่ไหม ตอนแรกอิ่มแล้วนะ แต่คิดว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ อีกสักนิดนึง ใช่ไหมครับ นี่รายการมะม่วงเปรี้ยวคุณต้องพูดไม่ใช่เหรอครับ
ตอนนี้ อุณหภูมิมากเยอะเลย จนฉันพูดไม่มีเลย เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เอ่อแม่แนะนำว่ากินจบ แต่ว่าเราอะอิ่มมากเลย
<laughs> ทำอะไร
อิ่มมากเลย ก็เลยกินไม่ได้แต่ต้องกินดีกว่า เพราะว่ามาที่นี่แล้วก็ลองกิน
มันเป็นสไตล์เกาหลีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือแบบกินอาหารเสร็จแล้วแล้วก็มากินข้าวทีหลัง ใช่ไหมครับ
แล้วแต่คน
แล้วแต่คน แต่เห็นเอ่อเมนูที่มันเป็นแบบพวกหม้อพวกต้มในกระทะอะไรแบบเนี้ย คือเขาจะเอาข้าวมากินทีหลังนะ ส่วนใหญ่
เพราะว่า 볶음밥
ใช่ไหมครับ เขาเรียกว่า
คือ หลังจากกินนะคะ
หลังจากกินเสร็จก็กินข้าวผัด
ใช่ อืม
แต่ถ้าเป็นเมนูต้มต้องกินโจ๊ก
อืมค่ะ
อืม
เต็มเต็มเนี่ยกินแล้วก็รู้สึกท้องสบาย แล้วก็อิ่มมีความสุขนะคะ
อืม มีความสุขก็ต้องยิ้มสิครับ
อืมก็ร้อน
เมนูนี้เท่าไหร่ครับ
หกเอ่อหกหมื่นวอนค่ะ
อยากรู้ หกหมื่นวอนเท่าไหร่หนึ่งพันกว่าบาท
ค่ะ
ก็โอเคนะ
ใช่สิ
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากขนาดนี้
ไก่จะใหญ่กว่ามะม่วงอยู่แล้ว
ใช่ วันนี้อิ่มจนกินไม่ได้
อืม วันนี้ต้องขอบคุณ ขอบคุณอาหารอร่อยๆด้วยนะครับ
ไม่ค่ะขอบคุณขอบคุณที่มากินข้าวที่ร้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทางร้าน เออร้านชื่ออะไรนะครับ
ช็อกช่อนการ์เด้น
ช็อกช่อนการ์เดนนี่พูดเหมือนผมเลยช็อกช่อนการ์เดนแต่เวลาพูดให้มะม่วงฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม เหรอ <laughs>
<laughs> มันต้องอ่านภาษาสำเนียงเกาหลีอะไรนะครับ
석천가든
ช็อกช่อนการ์เดนนะครับ
อืม
ชื่อมีความหมายว่าอะไรครับ ร้านนี้
การ์เด้นการ์เด้นเป็นสวนสวนของอะไรช็อกช่อน
อ๋อการ์เด้น อู้
เออ
นี่ไง
เออ garden ไง garden
아니
ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาต้อนรับพวกเราด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ อันนี้อันนี้ทาง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทางด้านนู้นก็เป็นสวนของทาง
อ๋อ
ร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นของของแม่ย่าแต่ว่าให้คนเช่าค่ะ
ตรง อ๋อ
ค่ะ
ถ้าลองกินที่นี่มา แล้วก็ดังๆคนไทยเจอด้วยอ่ะแม่ก็ใจดีอาอาอาหารก็อร่อยอร่อยนะคะ
ครับ ก็แวะมา
ใช่ใช่ใช่
ได้นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคัะ
ขอบคุณคร บ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะครับ ก็เลยเดินชมบรรยากาศที่นี่นะครับช่วยช่วยเฮ้ย
ตกใจโรคจิตวะ
ใครโรคจิต คนตกใจหาว่าโรคจิตอีก บรรยากาศดีนะที่เนี่ย
กว้างเลยอ่ะกว้างมากแล้วก็มีผักเยอะ ตรงใหม่ก็มี ก็ข้างล่างข้างเข้าไปอ่ะน่าจะมีฟาร์มด้วยนะมีเลี้ยงไก่หรืออะไรแบบนี้นะคะ
อืม เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด
โอเคกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า
ใช่เพราะว่าฝนตกหนักตอนเนี้ย
คนนี้นะครับเป็นคนที่ไม่ชอบธรรมชาติเท่าไหร่นะ
ไม่ใช
<laughs> ชอบ่ตึก
โอเคต่อไปมีอะไรรอดูนะคะนะคะบ๊ายบายทุกคนมะม่วงเปรี้ยว อันยองกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย